สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ รายการรักข้ามโขงรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวนี่ สถานที่ที่เหมาะที่สุด สำหรับนัดพบกันกับสาวลาวก็คือริมโขงเลยครับนะ ตลาดริมโขง บ่ว่าที่เป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทย ได้เบิดนะครับ เพราะว่าท่านได้จีบสาวมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าบ่นัดเจอกันก็บ่มีความหมายครับ ถ้าโอนอย่างเดียวนานวัน ยิ่งจะเบิดเงินนะครับนะ อันนี้ผมคัด ความรู้สึกจาก หนุ่มไทย สาวลาวที่จีบกันนะครับ ต้องนัดเจอกันนะครับ จีบกันในเดือนหนึ่งหรือ สองอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยต้องนัดเจอกันแล้วครับต้องหาเวลาพบปะสังสรรค์กันแล้วนะครับ โดยเฉพาะปีใหม่นะครับนะ เป็นเทศกาลที่ใกล้เคียงที่สุด ที่คู่รักหนุ่มลาวสาวไทย หรือหนุ่มไทยสาวลาวจะนัดเจอกันได้นะครับ สำหรับคนที่จีบกันในรายการเปิดใจหรือจีบกันในโลกออนไลน์ ระหว่างความรักสองฝั่งโขงนี่นะครับ ให้ของขวัญกันและกันปีใหม่นะครับนะ ถ้านัดกันบ่มาก็คือจบครับ บ่มีประโยชน์นะครับนะคุยไปก็เสียเงินซื่อๆ เป็นการหลอกต้มกันนะครับ คือคลิปเฮฟวี่รักข้ามโขงนี่มีจุดประสงค์ว่าอยากให้ อ่าบ่หลอกบ่ต้มกันฮักก็ว่าฮักบ่ฮักก็ว่าบ่ฮักเพราะฉะนั้นเทศกาลปีใหม่นี่ครับนี่ หยุดหลายมื้อบ่ว่าโรงงานบริษัท หรือข้าราชการ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ อ่าต้องนัดเจอกันเลยนะครับเพราะว่ามัน สิ้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วสาวลาวก็ต้องว่าง หนุ่มไทยก็ต้องว่างนะครับบ่ว่าสูงวัย หรือสาววัยทีน ส่วนหลายสาวลาวก็จะข้ามมาเฮ็ดงานในเมืองไทยแหละครับเพราะว่าหลายคนมีพาสปอร์ตเตรียมพาสปอร์ตไปได้ ส่วนส่วนหนุ่มต่างประเทศนั่นเบิ่งสฟ้า เบิดหวังเลยนะครับ จีบสาวลาวเสียเงินฟรี ผมยกตัวอย่าง ง่ายๆก็ได้ครับหนุ่มยุโรปที่เป็นคุยกับผมประจำเลยครับนะ มันยากหน้าที่การงานมาบ่ได้ครับค่าคือบินไปกลับ เกือบแสนนะครับเผลอๆแสน อ่าเพิ่นคุยกับน้องคนหนึ่งซื้อออ่างนะ ตอนนี้ก็รับรักเริ่มจางหายแล้วครับ หลังจากคบกันมาสื่อท่อง ซอยเหลือในการดำหน้า อ่าคุยตกลงกับแม่เขาว่าสินสอด อ่าสองสามแสนทองสองสามบาทเนี่ยก็เริ่มรักจางแล้วครับ ด้วยเหตุผลที่ความไกลกันนะครับนะ มาบ่ได้บ่มีเวลานะครับ จีบกันได้จีบซื่อๆนะครับ ผมถึงบอกหลายๆคลิปว่าสาวลาวที่จีบ หนุ่มต่างประเทศนั้นได้เปรียบ มีแต่ได้กับได้บ่มีเสียเลยครับ เขาโอนอย่างเดียวครับหนุ่มต่างประเทศบ่ว่าอยู่เกาหลีใต้ หรืออยู่ไต้หวัน หรืออยู่ยุโรปอเมริกา นี่นะครับที่เห็นข่าวในหน้าช่องเปิดใจนะครับ มีหนุ่มเมืองนอกต่างประเทศ โดยเฉพาะหนุ่มอเมริกานี่จ้างสาวปิดใจนี่ ผมลงไปหลายๆคลิปแล้วครับนะ ถ้าเพิ่นได้มาเบิ่งคลิปผมนี่ก็น่าจะ หูตาสว่างได้นะครับ อันอยู่บ่อยู่มาจ้างสาวปิดใจเดือนละหมื่นนี่ คิดได้จังใดนะครับนะผมงงเลยนะครับ ตัวเองอยู่ต่างประเทศ ถ้ามันเป็นผลสำเร็จหรือมาขอกันแต่งดองกันก็ยาก มาบ่ได้ครับมาได้เป็นฤดูกาล คิดว่าเขาสิบ่เล่นสู้บ่ครับ คันขอแล้วคุณมาขอ อาทิตย์หนึ่งอยู่นำกันอาทิตย์หนึ่งบินกลับต่างประเทศ สาวเฮ็ดจังไดครับ บางคนบอกว่าอ้าวเฮฟวี่สาวก็เอาไปนำเอาไปนำได้จังไดล่ะครับ มันต้องมีพาสปอร์ตมันต้องมีวีซ่าได้ครับนะ มันบ่ไปเฮ็ดง่ายๆต้องมาแปลภาษาอีกเบิดเป็นแสนสองแสนสามแสนนะครับ พวกนี้ได้จีบได้ล่มสาวลาวเปิดใจนี่เพื่อความบันเทิงพวกเมืองนอกนี่ ได้แต่จีบนะครับนะ อ่าลิงเห็นปลากระป๋องบ่ง่ายๆพวกพวกนี้ บ่มีปัญญาแกะกินนะครับนะ อ่าผมสรุปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาตามนี้เลยนะครับปีใหม่นี่ครับนะ ได้โอกาสนัดสาวลาวแล้วครับ อ่าถ้าสาวคนใดบ่มาก็คือบ่จริงใจนะครับถ้าสาวคนไหนบอกว่า มีธุระ มีหยังก็คือจบ นัดเนิ่นจากอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับนะเพื่อให้สาวเขาเตรียมตัว ถ้าบ่มาก็คือว่าเงินที่ท่านส่งให้แต่ละเดือนนี่เขาหลอกเจ้าแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กนะครับนะ ถ้าเขาถ้าเขาบ่ไว้ใจให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเขามานำก็ได้นะครับ บ่แม่นเดียวตัวเดียวนะครับนัดมากินข้าวหมูกระทะชาบู ตามร้านอาหารปลาเผานะครับเจรจาเรื่องการแต่งดองเรื่องความหักนะครับ เป็นคืบหน้าไปจังใดแล้วนะครับถ้าเขาบ่มาถ้าเขาบ่มาคุยนำก็คือจบ หลายๆคนเนี่ยจีบสาวเสียเงินได้ซื่อๆนะครับนะ โดยเฉพาะจ้างเขาปิดใจนี่ เพราะฉะนั้นตามนี้นะครับนะ ผมแนะนำให้ประมาณนี้ในฐานะผมมีประสบการณ์ในการทำคลิป เรื่องรักข้ามโขงนี่ผมเห็นเรื่องเล่ารักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวมาปีเต็มๆพอดีครับ รู้ทุกเรื่องนะครับนะ เพราะว่าข้อมูลจากฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ บอกว่าข้อมูลจาก เอฟ ซี หรือข้อมูลจากคนที่จีบสาว หรือข้อมูลจากสาวที่ถูกหนุ่มไทยถิ่มนะครับนะ เยอะแยะ ตอนนี้สาวบางคนก็เริ่มบ่มีเงินใส่เลยนะครับเพราะว่าหนุ่มไทย เบิดตนเบิดโต ส่งให้ไปนะครับ บางคนก็พอมีใส่อยู่เพราะว่าหนุ่มไทย และหนุ่มต่างประเทศ หลายคนโอนให้ เนี่ยปีใหม่สาวลาวต้องใส่เงินหลายนะครับ บ่ว่าไปเที่ยวไปกินเพราะว่าหนานี่มันเบิดหนาหน้าอะไรเด้ครับ เขาขึ้นเล่าแล้วขายเขาแล้วเนี่ยบ่มีเวียกนะครับนะฟังปุ่น บ่คือฟังไทยเฮานะครับ อากาศก็หนาวนี่ ว่ามหรสพก็หลายนะครับหนาเทศกาลหมอลำนะครับตอนนี้ พวกวงดนตรีก็เริ่มรับงานหลายๆแล้วมีเงินนะครับ สาวลาวก็ต้องการเที่ยวนะครับเพราะว่ายังเป็นสาววัยรุ่นนะครับนะ ต่ำกว่าสามสิบลงมานี่กินเที่ยวกำลังดีนะครับ หนุ่มไทยส่งเงินให้ไปกับเบิดนะครับประมาณนี้นะครับการกินการเที่ยว เพราะฉะนั้น หนุ่มไทยที่จีบสาวลาวในขณะนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ปีใหม่อีกเดือนกว่าๆนัดเจอกันได้เลยครับนะ แต่ว่าบาทนี้เขาจะมีคิวลงตัวบ่เพราะว่าเขาจีบหลายคนนะ สาวคนหนึ่งเปิดใจจีบหนุ่มไทยหรือหนุ่มต่างประเทศบ่ต่ำกว่าสิบคน ถ้านัดปีใหม่พร้อมกันนี่ เรียบร้อยเรียบเจกเลยครับวันเวลาตรงกันนี่สิแยกโตไปจังไดละบาด อย่าคิดว่าเขาบอกกับเจ้าคนเดียวนะหัวหน้านะ จงคิดขอนี่ด้วยนะครับ บางคนเขาก็เลือกนะครับนัดกันไปนัดกันมานี่ ถ้าบ่นัดก่อนนี่เสียเปรียบนะครับนะบางคนนัดก่อนกะที่เขาบ่มานำเพราะว่าหน้าตารูปร่างโปรไฟล์มันบ่ดี เขาก็ต้องเลือกกับผู้อ่อนกลัวนะครับ ผู้ใดสูงวัยก็ล่อไปล่อไปเรื่อยๆ คบกันไปก่อนดูกันไปก่อนนะเบิดเอาที่ซื้อละเงินนะ เพราะฉะนั้นหลักข้ามโขงพินิจพิจารณานะครับนะ ว่าที่คบกันสั้นๆนัดเจอกันหรือจะคบกันไปยาวๆครับ ถ้าคบกันไปยาวๆนี่เบิดตนเบิดโตนะครับนะ ผมเตือนทุกคลิปนะครับเรื่องเงินนี่มันบ่เป็นเรื่องเล็กๆนะครับ ท่านผู้สูงวัยต้องเก็บเงินไว้ใช้ใน ชีวิตประจำวันในอนาคตนะครับนะ เอาเงินส่วนนี้มาทุ่มเทกับสาวลาวนี่ตายห่านะครับพ่อนาย คิดไหมนะครับสวัสดีครับ